สวัสดีค่ะ คนชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎคิมมาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะ เป็นช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า นะจ๊ะ พฤศจิกายนนี้ค่ะ เอาละค่ะ ไอ ดี ไลน์คิมนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปไว้สำหรับดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นดูดวงแบบส่วนรวมนะคะ เราไม่ดราม่ากันนะจ๊ะ เรื่องราวถ้ามันสลับกัน คุณก็ไปสลับกันเองนะแล้วคิมก็จะอ่านเรื่องเพลงด้านเดียวด้วยนะคะ คิมจะไม่สลับเรื่องไปมานะคะ เพราะคิมปวดหัวนะจ๊ะ เอาละค่ะ คุณก็ต้องเขาเรียกว่ามีวิจารณญาณหรือการปั่นจักรยานในการรับชมอยู่ตลอดเวลานะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ชาวราศีกรกฎเลยจ้ะ มาดูซิว่ากรกฎจ๋าชีวิตความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาคุณเป็นเช่นไรนะภาพของคนมีคู่มีประเด็นนะจ๊ะ เอาล่ะมาดูซิดูว่าเป็น guideline พอนะขำๆนะตัวเอง ดูว่าเป็นบันเทิงนะจ๊ะ เอาละค่ะ คนชาวราศีกรกฎขอดูความรักความสัมพันธ์คุณหน่อยซิใบแรกคุณได้ Temperance ค่ะ คุณได้เจ็ดไม้เท้า คุณได้ห้าเหรียญ คุณได้ Knight of Swords คุณได้สามเหรียญ แล้วก็ King of Swords เอาละจ้ะ อยู่ดีมันก็นิ่งไปเฉยๆมึง มันแปลกๆตรงนี้แล้วอยู่ดีมันก็นิ่งหายไปว่ะ พี่มันนิ่งหายไปพี่อยู่ดีมันก็เปลี่ยนไปพี่อะไรอย่างนี้ขำๆก่อนนะ นี่คือขำๆ ทีนี้มาดูเขาคนนั้นของคุณซีนะคะ เอาละค่ะ มาดูเขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎค่ะ ราศีกรกฎคุณอาจจะคุยกับคนมีเครื่องมีเขาเรียกมีศักดิ์มีสีมีเครื่องแบบ หรือใครก็ตามอาจจะเป็นทหารตำรวจ หรือใครก็ตามที่อยู่ในเครื่องแบบอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็เป็นต่างชาติประมาณนั้นมึงประมาณนั้นประมาณนั้นขำๆก่อน ทีนี้มาดูเขาคนนั้นก่อน มาดูเขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎจ้ะ ถ้าอ่านราศีผิดก็ขอโทษนะจ๊ะ พอดีอัดอัดยาวมากตัวเองนะคะ เอาละค่ะเจ็ดถ้วยนะคะ The Wheel of Fortune ค่ะแปดดาบสามดาบค่ะอ่าฮะสี่เหรียญแล้วก็เป็นเจ็ดเหรียญเอาละจ้ะ คืออย่างนี้คนชาวราศีกรกฎคิมมองว่า คุณกำลังเจออะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงนะคะ คุณรู้สึกว่าตัวคุณพยายามหนักมากที่จะให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม คุณไม่รู้เหตุผลหรอก คุณพยายามหาเหตุผลว่ามันเป็นอะไรวะ คุณพยายามที่จะไปทักเขาบ่อยๆคุยกับเขามากขึ้นว่าเขาเป็นอะไร หรือพยายามทำให้เขาสบายใจขึ้น แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือการที่เขานิ่งเงียบ ถามมากไปแม่งด่ากูเฉย แบบนั้นคุยกันได้ไม่กี่คำแม่งด่ากูเฉย แบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็นิ่งเงียบหายไปนะคะ คือมันเป็นอารมณ์ที่มึงเป็นอะไรวะ แบบนี้นึกออกปะคือไม่รู้ว่ามึงเป็นปัญหาอะไร กูก็พยายามแล้ว คือแต่ก่อนอะคุณต้องต้องบอกว่าแต่ก่อนมันรักกันมาก เพราะว่าไพ่มันกลับเปลี่ยนกันโดยสิ้นเชิงนะคะเพราะเป็น The Temperance ตรงนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงแบบคาดไม่ถึงอะไรแบบนั้นนะคะ อย่างที่บอกว่าคุณก็พยายามแล้วล่ะ คนชาวราศีกรกฎนะฮะ ราศีกรกฎนะฮะ คุณก็พยายามแล้วล่ะว่าที่จะทำนู่นทำนี่ให้มันดีขึ้น แต่มันก็ไม่ดีแล้วเขาก็เงียบหายไป ทีนี้ตัวเขาเป็นเจ็ดถ้วยขึ้นมาเลยค่ะนะคะเจ็ดถ้วยค่ะ เป็น The Wheel of Fortune นะคะ เป็นแปดดาบ เป็นสามดาบ เป็นสี่เหรียญ แล้วก็เป็น Seven of Pentacles เอาล่ะคิมมองว่าตัวเขาไปเจอคนใหม่ เมื่อเจอคนใหม่ปุ๊บ มันจะคิดเลยว่าคุณไม่ใช่สำหรับมัน แน่ เป็นอารมณ์แบบนั้นทีเดียวเชียว อยู่ดีก็เป็นคนตัดสินใจได้ง่ายทีเดียวเชียว แบบนั้นนะคะ คือ สิ่งที่เขาจะสิ่งที่เขาทำกับคุณตอนนี้คือการเฟดออกจากคุณนะเฟดออกจากคุณพยายามที่จะเหวี่ยงใส่คุณพยายามที่จะทำอะไรที่มันรู้สึกว่า มันเป็นคนอะไรที่อะไรที่มันเรียกว่านิสัยไม่ดีอ่ะมึงง่ายๆเลยอะไรที่มันทำใส่มึงอ่ะมันคือคำว่านิสัยไม่ดีแบบนั้นนะคะเป็นอารมณ์ของคนนิสัยไม่ดีใส่คุณนะคะมักจะพูดสิ่งที่ทำให้คุณลำบากใจมักจะทำให้คุณรู้สึกว่า กูเนี่ยหาง่ายนะไม่มีมึงกูก็อยู่ได้เพราะฉะนั้นอย่างอย่างงี่เง่าได้ปะแบบนี้มึงอารมณ์เป็นเป็นแบบนั้นอะไรนักหนาวะนู่นนี่นั่นนะแล้วมันก็รู้สึกเลยว่าความสัมพันธ์คุณกับมันอะไม่น่าจะพัฒนาได้แล้วเพราะมันไปเจอคนใหม่ไงประเด็นคือคนใหม่ของมันเนี่ยมันมันเอาทุกๆอย่างที่เคยทำให้คุณเนี่ยไปทำกับคนคนนี้ตลอดนึกออกใช่ปะเปลี่ยนแปลงอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเลยอ่ะนะเปลี่ยนไปเลยนะคะก็นี่คือที่ชาวราศีกรกฎเจอนะคะ การอิกนอใส่คุณการเงียบหายไปการเหวี่ยงใส่คุณอารมณ์แบบนั้นนะคะเหวี่ยงแบบเหวี่ยงรุนแรงด้วยนะมึงเหวี่ยงแบบขู่ด้วยนะว่าจะเลิกอะไรอย่างเงี้ยถ้ามึงงี่เง่าอีกจะเลิกเลยนะแบบนั้นแบบนั้นมึงแต่ละคนเนาะเอาละมา มาดูใจกันดีกว่า มาเจาะใจชาวราศีกรกฎกันค่ะ มาดูสิว่าคุณรู้สึกยังไงมั่งคุณคิดอะไรอยู่คิมขอดูหน่อยคิมจะได้เข้าใจคุณไงสิ่งที่คิมไปเจาะเจาะนู่นเจาะนี่ของคุณเนี่ยคือคิมจะได้เข้าใจคุณว่าคุณรู้สึกอะไรนะคะแล้วก็จะดูว่าเขารู้สึกยังไงจะได้ว่ามันสัมพันธ์กันไหมเรื่องราวมันสามารถแก้ไขได้หรือไม่อะไรแบบนั้นนะจ๊ะเอาล่ะแพร่มเยอะแล้วกูอะมา คนชาวราศีกรกฎขอดูความคิดของคุณหน่อยค่ะว่าความคิดความรู้สึกคุณเป็นเช่นไรมา ใบแรกจ้ะ แปดถ้วยจะยอมแพ้เหรออย่าเพิ่งเสหนึ่งไม้เท้าค่ะ The Strength ค่ะนะคะ King of Pentacles ค่ะแล้วก็เป็น Page of Pentacles เอาล่ะค่ะดีว่าสิ่งที่คุณจะถอยและคุณชะงักไว้ก่อนเพราะคุณกำลังหาเหตุผลอยู่นะคะคุณรู้สึกว่า หรือว่ากูจะต้องถอยไปหรือว่ากูจะต้องยอมรับกับ กับสิ่งที่มันเป็นวะอะไรแบบนั้นแต่อย่างที่บอกคุณไม่แน่ใจบางสิ่งอย่างคุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ตรงนี้เพราะว่าคุณรักเขาจริงๆไหมหรือเพราะว่าคุณหวงเขาเขาอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีไงนึกออกไหมหน้าที่การงานดีคุณรู้แน่แล้วถ้าหลุดจากคุณไปมันมีคนอื่นแน่นึกออกปะมันมีได้ทันทีเลยเพราะไม่มีคนจะจ้องมันอยู่ตลอดเวลาคุณเลยทำให้คุณหนักใจมากขึ้นไปอีกในการที่คุณไม่สามารถตัดเขาได้ออกจากชีวิตของคุณหรือคุณไม่สามารถที่จะทนเห็นเขาได้ อ่าทนเห็นเขามีคนอื่นได้นึกออกใช่ปะหลังจากที่เลิกคุณไปคุณไม่สามารถที่จะรับได้อะว่าเฮ้ย เลิกกูไปแป๊บเดียวมันมีคนอื่นเลยเหรอแบบนี้คุณนึกออกปะคุณอาจจะรู้ไกลๆว่าตอนนี้เขาอาจจะมีคนอื่นคุยจริงๆหรืออาจจะมีคนอื่นที่เข้ามาหาเขาจริงเพราะจริงๆมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกค่ะนะคะอาจจะว่าความว่ารูปร่างหน้าตาของเขาหรือว่าอะไรก็ตามที่มันดึงดูดคนอื่นให้เข้ามาหาเขาอยู่เรื่อยๆแบบนั้นคุณคุณคุณเข้าใจเหตุการณ์ดีทุกอย่างนะแต่คุณไม่คิดว่ามันจะมีคนคนหนึ่งที่ อ่ามันจะทำให้เขาเปลี่ยนไปหรือเปล่าคุณยังไม่อยากจะยอมรับตรงนั้นข้อนั้นว่าเขาอาจจะมีคนอื่นที่ทำให้เขาเปลี่ยนความรู้สึกจากคุณไปเพราะส่วนมากเนี่ยสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอารมณ์ของการที่ เป็นคนที่เข้ามาแล้วออกไป เข้ามาแล้วออกไป อารมณ์แบบความสัมพันธ์แบบว่า อ่า เขาเรียกว่าชั่วครู่ชั่วคราว คุณรับได้ คุณไม่มีปัญหา แต่พอตรงนี้เนี่ย คุณรู้สึกว่า มันต้องมีใครคนหนึ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยน ทำให้เขาเปลี่ยน เปลี่ยนความรู้สึกจากคุณไปแบบนั้นนะ นะ คุณกำลังคิดอยู่ค่ะว่า กูจะปล่อยมันไปไหม หรือยังไง กูอยู่ ถ้าเกิดมันไปแล้วมันมีคนอื่นกูจะรับได้ไหมเอาจริงๆ คุณกำลังถามตัวเองอยู่ค่ะ ถามว่าคุณเสียใจไหม คุณเสียใจ แต่คุณคิดว่าคุณคิดหลายอย่าง ด้วยความที่ว่าคนชาวราศีกรกฎ เวลาคุณคิดเนี่ย คุณคุณค่อนข้างคิดซับซ้อน คิดตลบวนไปวนมาอะไรแบบนั้น อยู่ตลอดเวลา คิดหาเหตุผลตรงนี้ เหตุเอาเหตุผลตรงนั้นมาใส่ อยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ นั่นเองนะคะว่า คุณจะไปหรือคุณจะอยู่แบบนั้นค่ะนะคะ บางทีคุณก็เหนื่อยมากแล้วนะ ประมาณนั้น ทีนี้ค่ะ มาดูซิว่าเขาคนนั้นของคุณเนี่ย มันเป็นยังไง มันรู้สึกยังไงกับคุณ มันยังรักคุณอยู่ไหม หรือมันแค่หลงอีกคนนึง มาดูดิ เอาล่ะมา เจาะใจเขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎค่ะ เอาล่ะมาดูซิ เก้าถ้วยค่ะ Page of Swords ค่ะ Eight of Swords ค่ะ สองเหรียญ แล้วก็เป็น Queen of Cup เอาล่ะ คิดบอกว่าต่อให้เขาจะเหี้ยจะเลวยังไงก็ตามนะคะ ต้องพูดคำนี้จ้ะ แต่เขาก็ รู้สึกว่าคุณไม่สมควรจะมาเจออะไรแบบนี้หรอกนะ เพราะว่าคุณไม่ได้ผิดอะไร นะคะ อย่างที่บอกว่าตัวเขาค่ะ เขารู้ว่าความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปกับคุณ เขารู้ว่าเขาทำกิริยาที่มันไม่ดีใส่คุณ เขารู้ดีนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าบางครั้งเขาก็ไม่ได้อยากทำ แต่มันพาหงุดหงิดไปหมดอ่ะ มันเหมือนกับว่าคุณทำอะไรก็ขัดหูขัดตาเขาไปหมดนะคะ คือการที่เขาเงียบไปเนี่ย คิมมองว่ามันเป็นการที่ให้เขาไปข่มจิตข่มใจตัวเอง ไป balance ชีวิตของเขาเองสิ ไป balance อารมณ์ของเขาเองสิ เขาก็ไม่อยากเหวี่ยงใส่คุณอีกค่ะนะคะ ไม่อยากเหวี่ยงใส่คุณบ่อยๆ เขาก็เบื่อตัวเองเหมือนกัน เขาไม่ได้เบื่อคุณหรอก แต่เขาเบื่อตัวเองนะคะ อย่างที่บอกว่ามันมีคนมามอบความรักให้เขา มันมีคนที่เข้ามาในใจของเขาแล้วทำให้เขาเขวเนี่ยมันจริงนะคะ มันมันต้องจริงๆเลยล่ะนะ เพราะเป็นเก้าถ้วยตรงนี้นะ จริงค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าเขาหาเหตุผลของความผิดจากคุณไม่ได้ เขาหาข้อผิดพลาดของคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันเหมือนกับว่าเขาเหมือนเขาแพ้ตรงนี้ เพราะเขารู้ว่าคุณดีจริง แต่เขาอยากอยากที่จะแบบเลิกกับคุณนึกออกปะ เพราะเขาหลงอีกคนนึง แต่อย่างที่บอกว่าตัวเขาก็คิดกลับไปกลับมาเช่นกันนะคะว่าก็คุณก็ไม่ได้ผิดอะไร และอีกอย่างหนึ่งจะจะเลิกกับคนที่คบกันมานานเพื่อแค่คนคนที่เพิ่งเจอเหรอ มันก็มันก็ไม่ใช่นะ แบบนั้นนะ เขาก็มีความคิดเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ไม่มีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นปล่อยให้เขาคิดไปก่อนดีกว่า คิมว่านะ ปล่อยให้เขา balance อารมณ์ความรู้สึกตัวเองให้มันดีกว่านี้ก่อนค่ะนะคะ แล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่แล้วกันนะคะ เพราะว่ายิ่งคุยกันตอนนี้เขาก็ยิ่งจะระเบิดจะเหวี่ยงใส่คุณนั่นเองนะคะ เอาละทีนี้ มา มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎนะคะ เอาล่ะคนโสดไปท้ายคลิปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวให้จบตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะเปิดคนโสดเหมือนเดิมนะจ๊ะ เอาล่ะค่ะ มาดูว่า หนึ่งถึงสิบห้า นี่ค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกนะคะ มาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์คุณจะเป็นเช่นไรค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ บวกลบห้าสิบ เข้าใจไหม บวกลบห้าสิบ นะคะ อย่าไปคิดอะไรกับมันมาก ดูว่าเป็นไกด์ไลน์ อะไรดีก็เก็บไว้ อะไรไม่ดีก็ไปแก้ไขกันแล้วกันนะคะ เอาละหาทางป้องกันแก้ไขก็วนไปนะจ๊ะ เอาละมา หนึ่งถึงสิบห้า ค่ะ คนชาวราศีกรกฎ ใบแรกจ้ะ โอ้แม่ Page of Cup ค่ะ นะคะ แล้วก็เป็นสี่ถ้วยค่ะ หกไม้เท้า The Strength สี่ไม้เท้า อืม เอาล่ะ ความสัมพันธ์คุณไม่ล้มหรอกคนชาวราศีกรกฎ แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงที่คุณไม่สามารถที่จะกระดิกทำอะไรได้เลยนะ เพราะคุณกลัวว่าคุณจะไปแหย่รังแตนเขานะคะ คุณกลัวว่าคุณจะกลายเป็นคนที่ไปคอย คอยไปทำให้เขารู้สึกว่าเขาแบบทำตัวน่ารำคาญใส่เขา คุณกลัวไปหมดนะ เป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ ไม่ ไม่รู้จะทำมันยัง ยังไงอ่ะ คุณแค่อยากจะให้เขารู้ว่าคุณรักเขาและคุณเป็นห่วงเขาเท่านั้นจริงๆนะคะ แต่ให้คุณไปนั่งถามเขาตรงๆไหมว่าเขาเป็นอาหาอะไร คุณก็คงไม่ ไม่ ไม่พูดหรอก นึกออกไหม คงไม่กล้าพูดหรอก เพราะว่าไม่รู้ว่าพูดไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณยังไม่เลิกกันหรอกค่ะนะ คุณยังไม่เลิกกันความสัมพันธ์คุณยังอยู่ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดหน่อยนะ มันพูดไม่ได้ มันอะไรไม่ได้นะคะ มันไม่กล้าที่จะถามหรืออะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม คุณถามเรื่องไร้สาระมาก คิมจะบอกในช่วงนี้นะคะ เพราะคุณไม่รู้ทำยังไงดี แบบนั้นค่ะนะคะ คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่รู้หรอก คุณก็รู้ว่าคุณต้องทำอะไร คุณต้องนิ่งตอนไหน คุณเดินหน้าตอนไหน หยุดตอนไหน ถอยตอนไหน คุณรู้ดีนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งถึงสิบห้า นี้ค่ะ ยังไม่มีอะไรรุนแรงหรอก แต่แค่มันอึดอัด มันหนักหน่วงในหัวใจของคุณเท่านั้นเองนะคะ เพราะไม่รู้ว่าคุณจะแก้ไขมันยังไงนะคะ บางทีมันอัดอั้น มันอยากจะตะโกนมึง อยากจะเอาไป เอา อยากจะเอาไปกลางถนนไปตั้งตะโกน นึกออกปะ แบบนั้นแหละนะจ๊ะ ทีนี้ค่ะ มาดูพี่เอ็นเจี๊ยบกัน มาดูพี่เอ็นเจี๊ยบสิ พี่เอ็นเจี๊ยบเขาแนะนำอะไรชาวราศีกรกฎจ้ะ เอาล่ะมาดูสิ พี่เอ็นเจี๊ยบแนะนำอะไรชาวราศีกรกฎ ใบแรกค่ะ The Moon ค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ Page of Cup Hierophant แล้วก็เป็น The High Priestess อย่างที่บอกว่าอย่าพยายามที่จะหาเหตุผลว่าคุณ คุณแย่กว่าคนคนนั้นยังไง อย่าพยายามเอาคุณไปเปรียบเทียบกับคนที่เข้ามาวุ่นวายในความรักของคุณนะคะ เพราะคุณมีค่ากว่ามาก คิมบอกได้เลยนะคะ นะ เขาก็อยู่ในแค่ในมุมมืดนั่นแหละ คิมจะบอกให้นะคะ คนที่เข้ามาเขาได้แค่นั้นนะคะ การที่เขาจะเปิดเผยกับกับ กับสถานะว่าเขาคบกับแฟนของคุณนะคะ มันมีแต่มันมีแต่ว่าเขาจะเสียนึกออกไหมเพราะว่าคนอื่นเขาก็รู้ว่าคนคนนี้คบกับคุณแล้วทำไมถึง คนผู้หญิงคนนี้เป็นใครหรือคนคนนี้เป็นใครนั่นเองก็ได้แค่คำว่าน้อยนั่นแหละง่ายๆเลยนะคะคุณอย่าพยายามที่จะหาเหตุผลว่าคุณฉันแก่เหรอแก หรือฉันไม่เอ็กพอมึงอย่าไปทำอย่างนั้นนะคะคุณคุณดีอยู่แล้วแล้วเขาก็รักคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ให้คิดซะว่ามันเป็นช่วงเดียวที่คนคนนี้เข้ามาเขาเรียกว่าเข้ามาทำให้ชีวิตคู่คุณปั่นป่วนความรักของคุณปั่นป่วนและทุกอย่างมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมคือการที่กลับมาเป็นอะไรที่มันดีๆได้แบบนั้นค่ะนะคะนั่นคือทั้งหมดของคุณค่ะคนชาวราศีกรกฎนะคะนะอย่าคิดมากนะคะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะจ๊ะทีนี้ค่ะมาดูคนโสดซิ คนโสดชาวราศีกรกฎค่ะเอาล่ะมาดูคนโสดชาวราศีกรกฎ มาดูว่าคนโสดชาวราศีกรกฎจ้าคุณเป็นเช่นไรชีวิตของคุณน่ะคนโสดเนี่ย เป็น The Devil โอ้โหเป็น Knight of Cup ค่ะนะคะ เป็น Seven of Wands ค่ะเป็น Queen of Pentacles ค่ะเป็น King of Swords แปลกดีที่ชาวราศีกรกฎคนที่โสดเนี่ย เพราะว่ากูอยากโสดไงง่ายๆเลยกูสวยกูหล่อไงมึงกูเท่อะ กูแค่ต้องการความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดอะมึงแบบเนี้ยคิมรับพลังงานแบบนี้จริงๆนะการที่ไม่ผูกมัดการที่กู one night stand อะทำไมกูรักสนุกกับมีอะไรปะล่ะแบบเนี้ยชีวิตกูอะมึงกูไม่ต้องการมีใครมา toxic กูหรอกมึงบ้าหรือเปล่าแบบนั้นนะคะความสัมพันธ์ไม่มีไม่เห็นเป็นไรเลยกูทำงานกูมีตังค์นะคะกูสวยกูรวยกูหล่อทำไมเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาหากูเองนะแล้วคิมก็มองว่าตัวคุณเนี่ย เป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร one night stand ซะส่วนมากหรือว่าเน้นฉับฉวยเน้นตื่นเต้นอะไรแบบนั้นค่ะนะคะคือคุณไม่ค่อยเอาใจไปเสี่ยงกับความรู้สึกรักอะนึกออกไหมคิมได้พลังงานแบบนี้คิมต้องขอโทษคนชาวราศีกรกฎนะจ๊ะนะคะเป็นบางคนเท่านั้นแหละนะแกทีนี้ มาดูหนึ่งถึงสิบห้าดิ มันมีใครขโมยหัวใจคุณได้หรือเปล่ามันมีคนเข้ามาหรือเปล่าวะ ใบแรกค่ะ Page of Swords อ่ะมึงเข้ามาเลย <laughs> Page of Swords King of Swords อ่า King of Wands ค่ะสามดาบนะคะ Queen of Cup แล้วก็เป็นสิบเหรียญอย่างที่บอกว่า ตัวคุณเนี่ยมันมีคนเข้ามาเป็นเรื่องปกติเว้ยแต่ทีเนี้ยตัวคุณรู้สึกว่า กูไม่สนใจจริงๆอ่ะนึกออกปะแล้วคือ ต่อให้คุณจะอะไรก็ตามเนี่ยคุณมองว่าตัวคุณจะ ไม่เข้าไปยุ่งกับคนที่มีแฟนแล้วคิมพูดคำนี้ดีกว่านะเพราะคนที่เข้ามาหาคุณในส่วนมากจะมีแฟนแล้วแล้วคุณรู้สึกว่ากูจะไม่เอาตัวเองไปเป็นรักสามเศร้าของใครอ่ะหรือไปเป็นตัวเลือกของใครหรือให้ใครมาตาหน้ากูว่ากูเป็นน้อยอ่ะกูไม่เอาแบบนั้นหรือเรียกกูจิกหัวอีไอ้อ่ะกูไม่เอาแบบนี้ค่ะนะคุณอย่างที่บอกว่าตัวคุณมีมีกำแพงที่สูงมากในการที่สแกนคนที่เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งถึงสิบห้านี่คุณก็ยังโสดวนไปโสดวนไปนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจจะมีคนที่มีอ่ามีลูกมีเมียหรือมีแฟนอยู่แล้วเข้ามาต้อคุณต้องการมีความสัมพันธ์กับคุณนะคะแต่อย่างที่บอกว่าตัวคุณก็จะมองมันเหมือนปลวกอะนึกออกว่ามันเหมือนแบบอะไรของมึงเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ยแบบนั้นแค่นั้นจริงๆค่ะนะฮะเพราะมันเป็นแค่สองวีคเล็กๆนั้นเท่านั้นเองนะคะสองวีคสั้นๆนะจ๊ะนั่นคือชาวราศีกรกฎค่ะเอาละค่ะราศีต่อไปคิมจะเปิดราศีสิงห์ค่ะราศีกรกฎคิมไปก่อนนะจ๊ะอะไรที่มันเกิดขึ้นก็ขอให้มันผ่านไปได้แล้วกันนะจ๊ะเอาไหมวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย